โอ้ตอนเช้าเช้าข้ามากราบบิดา บิตุเรศนะพ่อนะ ตอนเช้าเช้าข้ามากราบบิตุเรศจากสาเพศว่าบิดา พ่อตุรารา ยับมานั่งก็ไปแก่จะได้ใจได้ใจปฏิบัติ ลูกนั่นในเรื่องกิจสตรี พ่อก็เตือนนะลูกสาว และเนี่ย พ่อก็เตือนลูกสาว เนี่ยตอนอยู่เรียนอยู่ยาวเด็ดเราอย่าลุกลิก หากใจมาเลยให้ดาเมมันแล้วหยิก ปิดตู้นอนลูกไส้กลอนไงจับ เชื่อไม่ได้พวกผู้ชายปากหวาน ปากหวานนะ พวกผู้ชายปากหวานคุยกับผู้หญิงมันคุยจนลิงลับนี่ ตั้งนุ่มตั้งสาวโดเกี้ยวข้าวแวววับเอาเนื้อมาอ้อยบ่าวนังคอยน่าจะกรุบ ดอกงอกขี้เสื้อไก่ปันนี้เชื่อยากอายุมาก หอกขี้เสื้อไอ้ปันนี้เชื่อวักตกวักตู่คอเดล้อล้อลุบลุบ โรตาวัวเห็นนูเลยจะคลุก น้ำลายเปลือกลื่นจนเอื้อดังคลอก ส่วนคนแก่ไอ้นั่นแหละเชื่อยาก เชื่อยาก ไอ้นั่นแหละเชื่อยากอายุมากแต่อยากได้เด็กกะที่บอก ระดับสวยังนั่งคิดคอกะไม่ตกกอกเด็กอ่อนๆมันทุกไปนอนโรงพัก โดเป็นผู้นำมันทำเรื่องเจ้าหมดต่างแกไอ้แกเสียหลัก ลูกคิดไงดีหากจะมีคนรัก ควังพอซ่อนกลับไปนอนแล้วคิด จากงานถูกเล่าหน่วยยาของตำบัว จากงานถูกเล่าหน่วยยาของตำบัวจันถึงเศร้ามันเมาจนหัวควิด ตำรวจเจ้าชูงากมีกูควรคิดอปตเดหัวหม้อทั้งชุด หากเป็นโบครูนู่คิดให้ดีปีทั้งปีครูเป็นนี้ก็ไม่หลุด กำนันมีก็โดยีงอจากหลุด กำนันมีก็ยีงอจากหลุดเดผู้ใหญ่ลูกนี้ไปกันให้หลับ นิสัยเสียคนที่บ้าเมียเพื่อน ใส่เสีย คนที่บ้าเมียเพื่อนเมียตัวเองนักเลงไม่กล้ายับ ซ้อจอซ้อซ้อเดผมมออย่ารับ ซ้อจอซ้อซ้อเดผมมออย่ารับ มีบนดินไอ้นั่นจอบกินเงินงบ อยู่วังวงนี่อย่าลงแจกอง อยู่วังวงนี่อย่าลงจากห้องก็อยู่บ้านเดไม่นานพอหรอก ลูกสาวคนดี ให้แต่ฟังพ่อปลารบ ลูกสาวคนดีแต่อย่าไปมีคนรัก พอซ่อนเจ้าแค่นี้ และนี้ มาลินีลูกพ่อ
ลูกถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
สวัสดีนะลูก พ่อเองนี่ก็คือพระเจ้ากรุงกุมภกัน
ลูกของพ่อนี่คือมาลินีจ้า
นี่
ค่ะ
แม่ของลูกได้ตายตั้งแต่ลูกยังเดียมเดียบแดงแดง พ่อชุบเลี้ยงลูกของพ่อมาจนกระทั่งตอนนี้ลูกเต็มสาวเต็มตัวแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบเก้าปีบริบูรณ์แล้วค่ะเสด็จพ่อ
ทำไมลูกของพ่อสิบเก้าปีมันก็จะมีแม่เลี้ยงแหละไม่ไม่ไม่หรอกลูก พ่อไม่คิดจะมีแม่เลี้ยงให้กับลูกหรอก แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนี่ยดีเป็นนักก็ลูกกล้วย ซื่อเป็นนักก็แมวนอน พ่อกลัวแม่เลี้ยงจะรังแกลูกของพ่อไง นี่
ค่ะ
ยุทธวิธีในด้านการรบพ่อได้สอนลูกของพ่อได้จำนี้จำนานหมดแล้ว มีอย่างเดียวเท่านั้นที่พ่อสอนให้ลูกของพ่อไม่ได้อะ
อะไรเลยคะเสด็จพ่อ
ก็คือวิชาแม่บ้านการเรือนไงล่ะลูก
ทำไมลูกผู้หญิงเราต้องเรียนวิชาแม่บ้านการเรือนด้วยเลยคะ
อีเด็กโง่ ลูกอย่าลืมสิ ว่าวิชาแม่บ้านการเรือนนี่มันเป็นวิชาที่เป็นเสน่ห์ปลายจวัก เข้าใจไหมลูก นี่ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าลูกเป็นลูกคนเดียวของพ่อ พ่อนี่เปรียบเสมือนต้นไม้มันที่มันจะอยู่ใกล้ฝั่งแล้วล่ะลูก สักวันหนึ่งมันก็คงจะล้มไปจากลูก ทีนี้เมื่อในขณะนี้ถ้าเกิดว่าลูกของพ่อแต่งงานไป เกิดพ่อผัวแม่ผัวว่านี้เอ๋ยหากับข้าวกับปลาพ่อผัวแม่ผัวกินหน่อยสิลูก ถ้าเกิดนี่ของพ่อหากับข้าวกับปลาพ่อผัวแม่ผัวกินไม่เป็นนี่ก็ด่าพ่อล่อแม่มาถึงพ่อด้วย มันเสียชื่อ
ใช่คะ
อืม นี่
ค่ะ
นี่อยู่บ้าน
พ่อจะไปไหน
พ่อจะไปหาแม่ครูมาสอนวิชาแม่บ้านการเรือนให้กับลูกไงลูก
แล้วเมื่อไรพ่อกลับ
ไม่ได้แม่ครูพ่อไม่กลับ อยู่บ้านนะ
ค่ะ
ว่าแต่ลูกชอบแม่ครูชาวมนุษย์หรือชาวยักษ์กันลูก
ถ้าได้ชาวมนุษย์นี่จะดีมากเพคะเสด็จพ่อ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูก
เพราะชาวมนุษย์นี่อัธยาศัยใจเขาเขาดีมากค่ะ
เหรอก็ได้ อยู่บ้าน
ค่ะ โอ้สั่งที่ดาวานู โอ้อยู่แค่นี้ สั่งที่ดาวานูอยู่แค่นี้ปิตุรีจะจากไป พอจะก้าวไปรา สั่งแล้วยังยังจากปรางปรา ยังจะบ้านี่นูนี่วองใน โอ้นาวนี้อยากมีคู่ เพื่อนยิ่งอ่ะ แล้วนูนี่ โอ้หนาวนี้อยากมีคู่แล้วนู่นนี่ปล่อยยังก้าวดูนี่ เพื่อนยิ่งเออ นี่ยังจีมีเงา มายามคำกอดมอนนั่นอย่าได้ก้มผ้าลายสักรอยพื้น แค่นี้น้องไม่ชื่นเลย ตกลงแววดาวจัดกัดปันกรอที่ได้กอดไก่จักที และนี่ ยิ่งอยู่เดียวเดียวกายขาดใจเฉยมีสบายมีสบาย นี่มาหลายเวลา และดูหน้าเด็กสาวสาวนอนใจแหงมันดาวลมมาหัวแรง น้องนอนเขียวแข้งเขียวขา มีแต่ของมันไม่มีหรอกนาวีนาวามีแยการกรัง แต่มันว่างเรือ เรือจะสั้นเรือจะยาวข้ามาได้เจ้าของบ้านเปิดได้ ได้ลองตั้งใต้ทั้งเหนือ มีแยกการกแรงแต่มันว่างเรือมีแต่น้ำเชี่ยวเรือ ไม่มีเรือสักลำ ปล่อยทำเบาเจ้าเข้ายายข้ามาแบงข้ามาได้จะได้ยิ้ม บ้าว่าจะรีบน้ำ มีแต่คลองมองเรือไม่มีเรือสักลำมีแต่น้ำริมริม พออยู่ท้องริมกว้างคลอง เอออยู่ท้องริมกว้างคลอง หลังจากจารรงค์ ได้ลาเสด็จพ่อลาเสด็จแม่แต่ไม่ได้บอกสาวคนรักหรอกนะครับ ที่นี้เราจะย้อนรอยถอยหลังไปยังนครศรีภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ราชกษัตริย์เรียกอสบุญเข้ามายืนกราบการอยู่ใกล้ๆเขาอยากจะพูดคุยด้วย ที่นี้จะพูดคุยกันว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปครับคุณผู้ชม พอเรียกงอรอบุญเสนาเข้ามาไกล เรียกอทอบุญเทนาเข้ามากายจงนำหน้าปากาย พาเราไปหน้าตา เราหรือจะปริลายนารายมบาลในท่าครานงามลากปูนนาจากบุรี เออนี่ปูน ควรไม่ควรเรียกเจ็บรูดหล่นตูดหล่นเกล้าหล่นกระหม่อม เด็ดพอจีมีอย่างนั้นกันได้แล้วไม่ทราบกล่าวพระเจ้าค่ะ กระท่อมไรพระนาคนาราแกรู้เองไม่ใช่เด้อรู้เองดีพระเจ้าค่ะถ้างั้นแกนำเราไปเดี๋ยวนี้ พระองค์จะไปทำไมไม่ทราบกล่าวพระเจ้าค่ะเรื่องของฉันแกไม่เกี่ยว เอาก็เด็ดที่ นี่จะเด็ดพอ ที่เขาบอกว่าปกครองแผ่นดินโดยความเป็นธรรม เออ ปกครองแผ่นดินโดยกฎบนเทียนบ้าน แต่ที่ไหนได้เรานี่เป็นก้าเขาเต่าเลียงแก พอเราตามดีๆนี่เน็ตพอว่าที่ที่ไปทำไมแกบอกเรื่องของฉันแกไม่เกี่ยว นี่เอ้ยเจ้านายใหญ่ก็พูดกับลูกน้อง อืมไม่ไหวพี่น้อง เนี่ยที่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะไม่ก้อนจะไม่เขา ที่ได้ ขึ้นป่าขึ้นเขา ที่ได้ตั้งตัวเองเป็นคอมมิวนิสต์ เพราะเจ้านายเขาคู่กินบังคับ เออ แต่เด็กให้ไปลาดกวนนุ่นนี่หยัดแม่มรถเครื่องรถยนต์จับตั้งตาย ไม่ไหวทำไม่ได้เลย เจ้านายมันกู้ดีดกู้กินบังคับแกพุ่มพำอะไรพูนมาไม่กับไม่ วันเด็ดโผนี่ปกครองบ้านเมืองโดยความเป็นธรรมแกนำเราไปเดี๋ยวนี้เชิญครับเชิญเชิญเชิญ หอรอบุญแค่ปากกระจาด จะไปลายนาทีกว่ามานาที พูนโยธาแค่ป่าพระเจ้าตานีต้องไปสีกระทอมไร ออกไปอย่างบ้านปลายนา ออกไปอย่างบ้านปลายนา แดงเอ้ย อย่าร้องนะลูกอย่าร้อง พ่อของลูกบอกว่าไปวางตอนไป
จะกลับ เจ็ดวันแล้วยังไม่โผล่หน้ามาเลย เขาจะลืมลูกแต่แม่จะแล้วล่ะลูก เด็กจ๋า ดื่มดมแม่สิลูก อย่าร้องสิลูกอย่าร้อง เมื่อไปวังผัวบอกว่าตอนบ่ายจะกลับ เมียทุกทับเข้าเลยจะแงงา คอยตั้งเช้าก็ตั้งเย็นไม่เห็นมาพัสดาลืมแล้ว หรือปันตรี ถึงไม่ชั่ว ก็ต้องชั่วมาผัวนาย ควรหรือชายจะมาตัดสลัดหนี ให้สมชายใจกระนองหมอกอินทรีสองมือเตียวตูมฟูมน้ำตา โอ้ ผัวน้อยคอยสวัสดิ์ของเมียเอ๋ย ที่ไม่เคยอย่างเอเสเดีย มานอนหอคู่เคียงอยู่หลายเวลาพี่เคยพาเมียลูกพี่ไลวน นั่น นี่สีสีสัพยอ ยาวหยอกพี่เคยถือที่แทนหมอน แขนซ้ายพี่เคยทอดที่เมียนุ่นนอนยามร้อนเมียช่วยพัดกระพือลม ทีนี้จะทำยังไงต่อไปติดตามหาความเข้าใจต่อไปครับคุณผู้ชม พอจะกล่าวแม่ไม้ที่ได้ผัว พานา